สัญลักษณ์ของคนเนี่ยที่อัลลอฮ์รักและโปรดปรานเนี่ยนะฮะ5ข้อเนี่ยนะฮะถ้าอยู่ในใจของคุณผู้ชมแล้วนะถ้าเป็นคุณผู้ชมแล้วนะผมบอกเลยว่าขอบคุณอัลลอฮ์ให้มากอัลลอฮ์รับดุอาท่านแล้วอัลลอฮ์รักท่านแล้ว ข้อที่1ครับวันนี้เป็นวันที่ท่านเนี่ยไม่ถือโทษโกรธใครง่ายๆอีกแล้วคนทำผิดทำพลาดกับเราเราเริ่มรู้สึกว่าช่างมันเถอะไม่เป็นไรมันกลายเป็นคำพูดที่ติดปากไม่เป็นไรหรอกอภัยให้ช่างเถอะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราไม่สนใจเลยนี่คือสัญลักษณ์หนึ่งเป็นสัญลักษณ์หนึ่งที่บอกว่าอัลลอฮ์รักคุณแล้วข้อที่2ไม่รู้สึกอิจฉาใครไม่รู้สึกริษยาใครหัวใจเนี่ยไม่รู้สึกเลยใครมีชีวิตที่ดีแม้ว่าไอ้คนนั้นจะเกลียดเราก็ตามเราก็ยังดีใจกับเขาด้วยแม้ว่าไอ้คนนี้มันจะเนรคุณกับเราแต่ว่าวันนี้มันมีชีวิตที่ดีเราก็ดีใจกับเขาด้วยมองในมิติที่เห็นคนอื่นมีความสุขแล้วเราก็มีความสุขการเห็นพี่น้องได้ดีมันเป็นสิ่งที่ดีมันย่อมดีกว่าการเห็นพี่น้องเนี่ยตกทุกข์ยากลำบากไม่จำเป็นต้องไปอิจฉาไม่จำเป็นต้องไปริษยาทำใจให้สะอาดแล้วก็มองความสุขของคนอื่นด้วยความสุขด้วยกันข้อต่อมาคุณผู้ชมข้อที่3หัวใจของท่านเนี่ยไม่ผูกพยาบาทกับใครอีกแล้วเมื่อก่อนนี้อาจจะคิดนะคอยดูเหอะทำร้ายเราขนาดนี้เดี๋ยววันหนึ่งนะถ้าถึงตาเราบ้างแล้วจะจัดให้หนักนั่นคือจิตใจที่ผูกพยาบาทที่วันหนึ่งจะล้างแค้นวันหนึ่งจะเอาคืนวันหนึ่งจะทำให้สาสมเลยนี่คือการผูกจิตพยาบาทที่วันนี้ถ้าพี่น้องที่ติดตามรายการของบังอุมัรเลิกแล้วฉันเลิกผูกจิตพยาบาทแล้วจ้ะฉันเนี่ยมีชีวิตที่อัลฮัมดุลิลละห์แล้วนะฉันมีความสุขในครอบครัวของฉันไอ้ความผิดบาปที่เขาทำเอาไว้ไอ้แผนชั่วที่เขาทำเอาไว้บังอุมัรเพิ่งบอกไปไงว่าเดี๋ยวอัลลอฮ์จะจัดการเขาอย่างเจ็บแสบเองไม่ต้องกลัวว่าอัลลอฮ์จะไม่ยุติธรรมและข้อที่4ครับคนที่มองโลกด้วยความจริงมองโลกตามความเป็นจริงมองอย่างเข้าใจเจออะไรอัลลอฮ์กำหนดให้เกิดอยากได้อะไรมอบหมายต่ออัลลอฮ์อยู่กับความเป็นจริงตรงนี้อยู่กับปัจจุบันเมื่อก่อนเคยมีมากวันนี้มีน้อยแต่น้อยของเราก็ยังมากกว่าอีกหลายคนหลายล้านคนวันนี้ถึงบางอย่างมันน้อยไปแต่วันนี้รักกันในครอบครัวมากขึ้นข้อสุดท้ายครับข้อที่5คนที่ยอมรับความจริงได้แม้ว่าความจริงนั้นจะเจ็บปวดก็ตาม มีน้องๆหลายคนโดยเฉพาะน้องๆมุสลิมที่ยังวนอยู่กับความเจ็บปวดคนที่รักนอกใจคนที่รักทอดทิ้งไปไม่ใช่ทิ้งแค่ภรรยาทิ้งลูกด้วยปล่อยให้หากินทำให้ผู้หญิงจำนวนหนึ่งที่ถูกทิ้งมีความรู้สึกว่าตัวเองไม่มีคุณค่าแล้วก็รับไม่ได้ว่าเขาคนนั้นไม่รักฉันแล้วบังอุมัรไม่ได้พูดเพื่อปลอบหัวใจแต่บังอุมัรจะพูดให้ยอมรับความจริงให้ยอมรับความจริงเถอะว่าวันนี้เขาคนนั้นไม่ดีพอสำหรับคุณอีกแล้วบางครั้งเนี่ยประสบการณ์ในชีวิตคู่บางคู่เนี่ยเขาประคองกันมาน่ะผู้ชายเจ็บไข้ได้ป่วยผู้หญิงก็คอยปฏิบัติดูแลใส่ใจให้หยุกให้ยาหาอาหารมาดูแลมันต้องเกิดขึ้นจากความรักอย่าลืมนะครับสามีภรรยาเนี่ยมันไม่ได้มีหนี้บุญคุณต่อกันนะการมาแต่งงานกันเนี่ยต่างคนก็ต่างที่นะฮะภรรยาสามีไม่ได้มีบุญคุณต่อกันอยู่กันเพราะรักกันใส่ใจกันเพื่ออัลลอฮ์แต่ถ้าวันหนึ่งอ่ะคุณทำทุกอย่างหน้าที่ของคุณอย่างดีที่สุดแล้วแล้วปรากฏเขาไม่อยู่ที่นี่แล้วอ่ะนั่นหมายความว่าพอผมถามมาถามไปเนี่ยแทบทุกเคสนะครับการที่สามีไม่อยู่ตอนที่อยู่ไม่ใช่ว่าจะดีนะตบตีภรรยาบ้างขโมยเงินภรรยาบ้างต่างคนต่างทำมาหากิน ลูกเป็นภาระภรรยา ส่วนสามีผ่อนรถตัวเองอะไรเงี้ยผมเจอเคสอย่างเงี้ยของ FC เนี่ยเยอะมากนะครับบางครั้งมีตบตีด้วย แต่ด้วยความรักผู้หญิงยอมตลอดไงแต่วันหนึ่งอ่ะพอผู้ชายมันไม่รักนะมันด้อยค่าไปแล้วเนี่ยอย่าเข้าใจว่าคุณไม่มีค่า ไม่ใช่ สิ่งที่คุณทำมันมีค่า เมื่อสามีทอดทิ้งไป วันหนึ่งอัลลอฮ์ส่งผู้ชายที่ดีกว่ามาให้ แล้วก็มาร้องว่า อ๋อ อย่างนี้นี่เอง อัลฮัมดุลิลละที่แท้ อัลลอฮ์เนี่ยให้ฉันพ้นจากความทุกข์ที่ผ่านมาเนี่ยมันทุกข์มากบ้าง คือด้วยความที่นึกออกใช่ไหมผู้หญิงเขาแต่งงานเนี่ย โดยเฉพาะแต่งงานครั้งแรกเนี่ยเขาจินตนาการไม่ออกเลยว่าครอบครัวจริงๆเป็นยังไง เขาก็จะตีความคำว่าครอบครัวเนี่ยตามประสบการณ์ที่เขาอยู่ร่วมกับสามีของเขาณวันนั้น แต่วันหนึ่งเมื่อเขาเนี่ยถูกทอดทิ้งไป ถูกไม่ใยดีไม่เห็นคุณค่า เธออาจจะเสียใจอยู่พักหนึ่งแต่วันหนึ่งที่เธอทำใจได้ และยอมรับความจริงได้ เธอจะเดินต่อไปข้างหน้า เธอจะก้าวต่อไป เลี้ยงดูลูกด้วยความตั้งใจ บางครั้งการเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวก็กลับเป็นชีวิตที่ดี ตราบใดที่หัวใจยังรู้ว่าอัลลอฮ์รักท่าน จงรู้ว่าท่านมีเกียรติเสมอ